มีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเอาอีกแล้ว
ไม่ฉันเพิ่งซื้อเพราะว่าฉันผอมลงฉันเลยต้องซื้อกางเกงตัวใหม่ฉันใส่ไซส์เดิมไม่ได้มันรวมแล้วขนมก็ต้องกิน
แหม ไม่ได้ว่าอะไรแค่บน
ว่างก็เตรียมเองสิเออเขาสั่งของอยู่เขาไม่ว่างซะหน่อยอะเตรียมเองสิหิวก็เตรียมเลย
MickBenzchannel อันนี้คือ MickBenzchannel The อะไรอะ MickBenz and the Babies
ฮึ
ช่วงนี้ละครพี่ถ่ายเป็นยังไงบ้างครับพี่มิก
ฮึพี่ได้อยู่บ้านมากยิ่งขึ้น ช่วงเนี้ย
ดีจะได้สอนการบ้านลูกนี่ลูกติดมากเลยนะสอนออนไลน์เพราะว่าพ่อเขาแบบใจดีแล้วเขาก็
ไอ้ที่พ่ออยู่นี่ดีใจที่พ่อต้องใช้เวลากับลูกแล้วหนูมีเวลาซื้อของเพิ่ม
อยู่ ฉลาดเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีผัวฉลาดแบบพูดทีเดียวรู้เรื่องเวลาฉันมีเวลาสั่งของฉันก็สั่งอันนั้นอันนี้มานี่ยังจะสั่งขนมมาก่อนนะยังไม่ได้สั่งเลยเมื่อกี้
อย่า
นี่สั่งมาแต่อาหาร
หยุดหยุดเรื่องขนมหยุดหยุด
เดี๋ยวก่อนฉันจะสั่งอันฉันจะสั่งขนม สั่งขนมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเวลาน้ำตาลตกมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เอาตรงๆนะทุกวันนี้อยู่บ้านมากขึ้น <laughs> ก่อนหน้านี้ที่ไปทำงานก็เห็นอยู่แล้วว่านางมีของมาส่งออนไลน์ทุกวัน
เนี่ยชอบแอบดูกล้องฉันน่ะนิสัย
ไม่ต้องแอบดูกล้องเลยเว้ยมีอยู่วันหนึ่งเราสั่งของมาเพื่อปลูกต้นไม้ขนส่งโทรมาพี่มิกครับเดี๋ยวผมจะเอา ของจากร้านนี้ไปส่งพี่มิกนะครับอ๋อได้ครับวันก่อนน่ะผมไปแล้วป้าภัยไม่อยู่ครับเดี๋ยวเนี่ยฮะผมเอาของพี่เบนซ์อีกสามลังมาส่งพร้อมกันเลยนะครับ
น่ารักไหม น่ารักเนาะ
เราก็เลยเอ๊ะอุปกรณ์ต้นไม้
รู้แม้กระทั่งว่าป้าภัยคือแม่บ้าน
อืม
ของของพี่เบนซ์อ๋อเดี๋ยวอีกคนเขาจะได้ไม่ต้องมาส่งเดี๋ยวผมเอาของพี่เบนซ์อีกสามลังมาส่งเลยนะครับ
เห็นไหมเขาประหยัดน้ำมันไงก็มาปุ๊บเดียว
เป็นเรื่องดีที่สั่งจนพนักงานส่งของสนิทกับทั้งบ้าน
ดีจะได้ไว้ใจได้ไงจะได้เออเนี่ยมากันประจำจนเห็นหน้ากันจะได้ไม่ต้องกังวลดีไหม
เป็นข้อดี
<laughs> ดีเห็นไหม
อาหารที่สั่งทุกวันทั้งวันทุกมื้อ
เอ้าแล้วก็กินไงก็ต้องกินไงอยู่ก็ต้องกินไงคนจะอยู่ยังไงไม่กินข้าวอ่ะฮะ
มันแพง
หนูไม่ได้สั่งของแพงนี่อาหารตามสั่งตรงนี้ห้าสิบบาทเนี่ยห้าสิบบาทแล้วฉันก็สั่งกับข้าวมาเพราะว่าจะได้กินกันหลายๆคนอย่างเงี้ยรู้เรื่องไหมเนี่ยเห็นไหมฉันไม่ได้สั่งเยอะ
แล้วไอ้ของออนไลน์ที่สั่งมาเยอะแยะ
ของลูกทั้งนั้นเลยเดี๋ยวไปเปิด
เชื่อไหม
อ๋อมีของฉันนิดนึง
บัตรเครดิตเต็มอ่ะ ทุกใบ
วงเงินเท่าไหร่ฮะ
พ่อ
สองพันห้า สองพันห้า สองพันห้า
<laughs> ถุย
ทำงานอยู่โทรศัพท์สั่น
ก็ไม่คิดว่าเมียคิดถึงเราก็ไลน์มาโอ้คิดถึงจังเลยทำอะไรอยู่
ไม่มีวันนั้นเกิดขึ้น หยิบขึ้นมา มีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตมีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเอาอีกแล้วซื้อของแล้วพอกลับมาซื้ออะไรซื้อลูก
ก็ซื้อให้ลูกจริงๆนานๆจะมีของแม่
อืมนี่ วันก่อนเพิ่งได้มีโอกาสอย่านะอย่านะ
อะไรอะไรพูดมา
วันก่อนมีโอกาสได้ออกไปซูเปอร์นี่คือสลิปซูเปอร์
อ๋อเขาทำก๊อปปี้หลายชุด
ไม่ก๊อปปี้นี่หน้าที่หนึ่งหน้าที่สองหน้าที่สาม หนึ่งในห้าหน้า
ทำไมห้างเขาใช้กระดาษเปลืองนะพี่นะทำไมเขาไม่
อย่าไปโทษห้างโทษคนสั่ง
อ๋อ
และนี่
เขาพิมพ์ตัวใหญ่ไงฉันบอกเดี๋ยวบนหลังเอาตัวเล็กๆเนี่ยจะได้มาหน้าเดียว
นี่ดู ดูนางซื้อของนี่เออาบอกเสื้อผ้าลูกเสื้อผ้าลูก
ใช่ปะล่ะ
มีกางเกงลูกอยู่ประมาณสี่ตัว
ไม่ฉันเพิ่งซื้อเพราะว่าฉันผอมลงฉันเลยต้องซื้อกางเกงตัวใหม่ฉันใส่ไซส์เดิมไม่ได้มันรวมแล้วขนมก็ต้องกิน
แหม แต่ซุปเปอร์ที่ซื้ออาหารซื้อวัตถุดิบมาแล้วนะทั้งหมูไก่เนื้อผักซื้อมาหมดแล้วแต่สั่งทุกวัน
สั่งอาหาร พ่อนี่ก็เวอร์
นี่ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกตลก
ซื้อของลูก
คนที่บ้านบอกว่ามีพัสดุมาส่งคุณมิกค่ะเราวิ่งออกไปดูฮ่าอเมซอนกูยังใช้ซื้อของออนไลน์อเมซอนไม่เป็นทำไมเป็นทำไมเป็นชื่อเราวะ
ของลูก ของให้ลูกมันไม่มีในบ้านเรา มันต้องใช้แบบเรียนเพื่อการศึกษา
สมมุติว่าคุณครูมีมีตัวจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่มันเป็นสำหรับตัวเลขเรียกว่า number block เด็กคนอื่นไม่มีนะแต่อีแม่นี่หาซื้อให้ลูก
ไม่ก็อยากให้เขาเรียนเหมือนที่โรงเรียนไงว่าเออกลับมาเขาจะได้
ก็ทุกคนเรียนผ่านออนไลน์เหมือนกันแต่ทุกคนไม่ได้มีตัวนี้นี่พูดเยอะหิวน้ำ
โรงเรียนไง
นี่คือคุณครูก็มีรูปตัวนี้อยู่ในหน้าที่สอนทุกวันอันนี้คือเท่าไหร่ อันนี้คือเท่าไหร่บวกอันนี้เป็นเท่าไหร่เด็กก็ดูหน้าจอแล้วก็ตอบไม่เห็นต้องมีที่บ้านเลย
ก็จะได้ฝึกไง
ไม่ได้ว่าอะไรแค่บ่น
ของสำคัญต้องซื้อ
ดังนั้น ผู้จัดท่านไหนที่อยากได้พิธีกรเพิ่มบ่อยนะครับผมรู้สึกว่าไองานที่ผมทำอยู่ณทุกวันนี้ไม่พอเลี้ยงครอบครัวจริงๆฮะ
อันนี้มันทำยังไงคะ คุณครูก็อ้ายจะตกค่ะ
โอ๊ยอุ๊ย โอ๊ยอุ๊ย
จะตกค่ะ
ระวัง
คุณครูก็สอนไงคะลูก มุ้ยใต้เห็นกับละครอะไรเนี่ยเธอเล่นละครกันหรืออะไรจับอะไร
เอ๊ะทำไมผิวมันดูเนียนๆนุ่มๆใช่มันเนียน
มันนิ่มจริงๆอ่ะ ไม่บางทีจับทุกวันไม่รู้สึก
มันใช่คำว่า พอดีจับทุกวันไม่รู้สึก
ไม่บางทีเราอ่ะ
เหมือนเขินอยากอวดแต่ก็
ลองทำ
<laughs> โชว์เหนือในเวลาเดียวกัน
แต่เวลาเราบางทีเราไม่ค่อยรู้สึกไงแต่ว่าคนไม่ค่อยได้จับเนี่ยอาจจะรู้สึกอ่ะอีกทีดิ
ก็กล้าพูดอีกว่าคนไม่ค่อยได้จับทั้งท่านที่อยู่บ้านเดียวกันบ้านผมคนเยอะมากผมอยากจะพูดแค่นี้
เออไปไปไปดูของนอกไป
อ่ะนี่เดี๋ยวพาไปดูมาดูเลยหลักฐานที่นางสั่งของทุกวันนอกจากพวกนี้แล้วนะพวกนี้แล้ว มาดูนี่ เผื่อนางทำลายหลักฐานมาดูมันจะมีหลักฐานนี่ไงหลักฐานมีทุกวันนี่คือซากกล่องที่นางรื้อแล้วรื้อของเสร็จแล้วและรีบให้คนเอามาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปบริจาคหมายถึงกระดาษนะกล่องกระดาษคิดดูมาอย่างนี้ทุกวันนี่เรียกว่าน้อยจริงไหมปิมปกติเป็นยังไง เห็นไหมอะไรแม่แม่ซื้อเยอะไหม
ซื้อตลอดเวลา
จบไหมครับแม่ซื้อตลอดเวลาซื้อเยอะด้วยใช่ไหมลูกนี่ปกติตรงนี้นะเป็นกองพเนินเลยนะแล้วเขานี่นี่นี่ไงนี่ เห็นไหมหลักฐานมันอยู่อย่างนี้นี่คุณพรชิตาคุณพรชิตาพรชิตาครับผมหลักฐาน สั่งทั้งวัน ทุกวัน
นี่ไง สั่งแล้วก็มาไงเนี่ยลูกฉันเสียงดังอะไรอะไรลูกเออเห็นไหม เขาทำดีอะเนาะกล่องเกิ่งอะไรเงี้ยมาอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะ ห่อกันกระแทกมาเรียบร้อยเลยดีมากดูดิ มาเนี่ยตึ้งค่อยๆนะคะจริงๆอย่างนี้ดีกว่านี่ กินอย่างนี้เลยก็ได้นะแต่ว่าพี่ว่าแช่ตู้เย็นอร่อยกว่าเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นเนาะ แม่ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ แม่จะไปแช่ตู้เย็นปังแล้ว ลิงเกาะตัวหนึ่งนี่แค่ก้าวเดียวของพี่นี่ชีวิตมันยากขนาดนี้ เฮ้ยมันอะไรเนี่ย ไปอย่างนี้ก็ได้ ลูกเอ้ยลูก
มาดูนี่มาดูนี่เวลาพี่ซื้อนี่เวลาพี่ซื้อนะนี่โหลหนึ่งหกสิบนี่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 ถ้วยปลูกกระบองเพชรนะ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 
อะไรอะไรอะไร
เอ่อเวลาซื้อนี่ซื้อซื้ออย่างนี้นี่ซื้อเอามาให้ลูกๆนี่นี่สามสิบบาท
นี่ชื่อใคร นี่ชื่อใคร อ่าบรมวุฒินะ
อ่ะ ดูด้วย ไอ้ที่บรมวุฒินี่คือของใคร
ของแกนั่นแหละ
และยี่ห้อที่ส่งมาคือใคร
ของใครอ่ะอ๋อของน้องรถเมย์
น้องรถเมย์ส่งมาบอกว่า
มีผู้หญิงส่งของมาให้ที่บ้านนะ อ้าวอะไรอ่ะ
น้องรถเมย์
รถเมย์ไหนอ่ะ
รถเมย์คนึงนิดนางส่งมาบอกว่า
อ๋อรถเมย์ อ๋อที่มีผู้หญิงส่งของมาให้ที่บ้านเหรอ
เออสวยด้วย
ปิมมาดูนี่แม่สั่งมาให้นี่ปิมแม่เปิดให้ปิมดูปิมปิมอย่ากรี๊ดนะ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม กินเหรออุ๊ย
ไม่ใช่
ไอ้พ่ออยากได้อันนี
เออเออ้ของใครของฉันฉันซื้อ
คือเงินพ่อ
นี่ไง
เชียบขอบคุณมากครับผม yes sir
แล้วเมื่อวานนะนี่โอนตังมาให้ฉันหน่อยสิอย่างนี้นี่พูดว่าอะไรป้าปิม
พ่ออย่าโอนนะ
พ่ออย่าไปให้เงินแม่นะพ่ออย่าไปให้เงินแม่นะ
พ่ออย่าโอนนะ
โคตรแสบเลย
พ่ออยากให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องโลก
ดูดิ อ้าว นี่เนี่ยเห็นไหมฉันสั่งแล้วเธอก็ว่าฉันเห็นไหมแล้วถึงเวลาเธอก็ได้หน้าจากฉันน่ะ
ประเทศไทยอยู่ไหนดีไหมเราไปเรียนรู้เรื่องโลกกัน
น่ะเห็นไหม ได้หน้าฉันสั่งมาให้บอกฉันบอกว่าพ่อชอบ
ไม่พี่เป็นคนสั่งอันเนี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใครสั่ง
ฮะ
ใครสั่ง
อ่ะเบนสั่งเบนเก่งเก่งมากมากเก่งมากมาก
เนี่ยเนี่ย เนี่ย พอฉันสั่งแล้วพอตัวเองชอบก็เนี่ยเอาหน้าเนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ย
สั่งมาประมาณพันอย่างมีอย่างเดียวที่ถูกใจอ่ะเถียงไม่ออกเห็นไหม
ไม่เป็นไรถ้าเพราะว่าพันอย่างนะพ่อจ่ายอยู่แล้วแม่ก็โอเคอย่างเงี้ย กินข้าวดีกว่า
อ้าว
หิว เทอาหารด้วยไหนๆก็มาละหยิบจานมาเลยกับข้าวเทเลย
ข้าม
หมั่นไส้ เดี๋ยวก่อนกินข้าวจะขอกินอันนี้นิดนึงก่อนหนึ่งช็อตจะบอกว่า
แม่ ซื้อของเยอะ
ปีมอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แม่ต้องซื้อเพราะว่ามันจะทำให้แม่ดูเปล่งปลั่งขึ้นก่อนกินข้าวพี่จะกินอันนี้เฮอร์บุหนึ่งช็อตเช้าเย็น มันคือน้ำสมุนไพรเฮอร์บุเขาบอกว่าทำมาจากสมุนไพรธรรมชาติ สิบห้า ชนิด ถ้าเรากินประจำนะ มันจะช่วยปรับสมดุลธาตุแล้วก็ฮอร์โมนของเรา บำรุงเลือดให้แข็งแรง ทำให้ผิวใสเปล่งปลั่ง และดูมีน้ำมีนวล เหมือนมีออร่ามากขึ้น
รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
ดื่มง่ายพ่อ อร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆกึ่งจริงกินง่ายอ่ะ
อ๋อก็ว่าอยู่ผิวแม่ถึงได้ดูแบบเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลผิวมันลื่นๆอืมมันนี่ที่เราอ่ะ
ไง อะไร
อุ้ยตายละเหมือนได้เมียใหม่เลยอ่ะ
โอ้ยหมันไส้ พ่อ
อะไร
อายเขา
ไอ้ใคร
อายคนอื่น
คนดูแค่ทั้งโลกเอง
ลูกดูอายอายลูก
ฮะ
อายลูก
อ๋อไม่ได้เดี๋ยวปิมกับปางโกรธปิมไม่ชอบให้กอดแม่
เฮ้ย
พ่อกอดปิมดีกว่า
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะปิมแม่กอดพ่อดีกว่า ปิม เนี่ยห่วงพ่อดูดิ เฮ้ยพี่สั่งเพิ่มดีกว่ามันใกล้หมดแล้ว คนจ่ายตังก็อยู่สั่งมาสักสามขวดนะเข้าไปสั่งในเพจได้เลยนะคะเข้าไปดูกันก่อนแล้วกันเนาะว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้างเท่าที่แม่ดูนะเนี่ยคือเข้ามาในเพจเขาเนี่ยนะเขาบอกว่ามันเป็นสูตรที่เขาเอาสมุนไพรมาหมักสดไม่ได้เอาไปบดผงนะมันก็เลยทำให้ร่างกายดูดซึมง่ายแล้วก็ได้ประโยชน์จากสมุนไพรเต็มๆเขาบอกว่าให้กินวันละ หนึ่งถึงสอง ช็อตก่อนอาหารเช้าหรือเย็นแค่ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีแค่นั้นเอาไปสามขวดเลยนะ สั่งสามขวดนะ อืม นี่สั่งไปสามขวดนะจ่ายตังค์ด้วยนะเพราะว่าแม่บอกหมดอะฮะ
กล้าคุย ก็ยังกล้าคุย
อะไรอ่ะ
กล้าคุยว่าสั่งสามขวด
เอาก็
เมื่อประมาณสามนาทีที่แล้ว พูดว่าอะไร
ว่าอะไรนะลืมอ่ะกินข้าวดีกว่าหิวเทอาหารด้วยไหนๆก็มาละหยิบจานมาเลยกับข้าวอะเทเลยอะไรนะ
ข้าม สั่งของทีไรลืมทุกอย่างแม้กระทั่งลูกก็ลืม
ไม่ลืมนี่ไงลูกนั่งอยู่นี่
เมื่อไหร่จะได้กินข้าวเนี่ยฮะฮะ
ไอ้ยาอันนี้ลืมว่ะ <laughs> ลืมลืม ไปเตรียมก่อน ว่างก็เตรียมเองสิเออเขาสั่งของอยู่เขาไม่ว่างซะหน่อยอะเตรียมเองสิหิวก็เตรียมเลย นี่เดี๋ยวก่อนนะขอพูดนิดนึงนะ สั่งมาเยอะๆอะบ้านเราคนเยอะจริงๆ
ทำไมบ้านเราต้องคนเยอะ
ก็แน่นบ้านแล้วนะถ้าสั่งมากินคนเดียวนิสัยไม่ดีนะไม่มีน้ำใจแล้วต้องสั่งเผื่อชาวบ้านด้วยนะเข้าใจไหมเนี่ยสั่งมาสั่งกินคนเดียวเงี้ยเหรอมานั่งเราก็นั่งกินคนเดียวคนอื่นก็กินอะไรเงี้ยเหรอมันไม่ได้นะพ่อรู้เรื่องไหม สั่งปิ้งย่างมาให้ด้วยกิวมาก็ต้องช่วยกันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ร้านปิดใช่ไหมฉันก็ต้องช่วยพนักงานฉันก็โดนเหมือนกันพนักงานก็น่าสงสารอยู่เพราะว่าพนักงานสามสาขานะเธอ
หลายคนอิจฉาเนอะบอกเป็นดาราดีอ่ะพูดตามตรงกระทบทุกคนอะละครก็ไม่ได้ถ่ายรายการก็ไม่ได้ถ่ายอันงานก็ยกเลิกนู่นนี่นั่น
ร้านอีกอะร้านอาหาร
ร้านอาหารอีกลูกน้องอีกเมียใช้เงินเก่งอีก
เออ แล้วก็มีบริจาคเป็นเพื่อนกับช่องสามด้วยก็คือให้ให้ทางเรื่องเล่าไปส่งให้เรื่องเล่าแบ่งปันก็สั่งไปทีแบบอันนั้นคือสามร้อยชุดนะพ่อเนาะสามร้อยกล่องก็คือสั่งไปแล้วก็ส่งไปตลอดคือเราก็อยากจะให้คนที่เขาลำบากกว่าเราก็ได้ได้อาหารทานแล้วก็อย่างน้อยพนักงานก็ได้ได้ทำอะไรอะไรไปแชร์แชร์กันไปเนาะพ่อเนาะไม่ได้บอก
คือในความคิดเราอย่างปูไข่เยิ้มเนี่ยช่วยเกือบทุกวัน แต่ไม่เคยลงรูปและไม่เคยขอให้เขาลงรูปเพราะว่าเราอยากช่วยเฉยๆ
แต่มันหนักมากจริงอะรอบเนี้ยพุ่งตรงหนักมากแต่หลังจากนี้เราเชื่อว่าแบบทุกคนจะเก็บตังค์กันเก่งมากอะแล้วก็ต้อง
จริงเหรอ
เออ
นี่คือกำลังสะกดจิตตัวเองหรืออะไร
ไม่พอเราก็ต้องเก็บ
อืมตากล้องพูดอะไรย้อนแย้งมากเอาดิ
อ่ะเราต้องซื้อของจำเป็นไงเออ
ตากล้องพูดว่าย้อนแย้งมากเอาดิ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอืม
กดกระดิ่งด้วยเนาะแล้วก็มาดูเราเรื่อยๆเราก็จะมีแบบอะไรอัปเดตมาเรื่อยๆเนาะ
ต้อง อือฮึ
จริงๆเราก็อยากจะให้เด็กๆทำอะไรเยอะกว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้เหมือนแบบน่าจะนั่งกินข้าวหรือไปปั้มกับน้องอยู่ตรงนู้น
ใช่
ก็เลยเห็นแต่หน้าเรานะคะตอนนี้
อืมอืม
อ้าวไม่พูดด้วยกินเออไปก่อนนะเดี๋ยวไปกินก่อน
อืม
<laughs> บ๊ายบาย กินค่ะกินกินค่ะกิน
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ กิ่งกิ่งด้วยนะคะ จริงๆ อย่าลืมซักเสื้อลูกปังก่อนด้วยนะคะ
แซวน้อง